จีแกนี่นะเฮ้ยแกไม่แปล Pop It ฉันเลย
ก็ช่างเถอะฉันไปแล้วฉันไปสร้างบ้านแล้ว
เฮ้ย ฉันจะสร้างบ้านเป็นของตัวเอง
ฉันจะสร้างบ้านสวยกว่าของแกคอยดูเลย
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กันในช่อง cojo chinobu จ้าทุกคนอยู่
ยูฮู
วันนี้เรามาอยู่กันใน map Tycoon Pop It นะคะวันนี้เราจะสร้าง Pop It แข่งกันเพราะว่าเราทะเลาะกันเรื่อง Pop It อุนจิมันเอาหนูมากัดเอา Pop It เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอันนี้
ใช่แล้วใช่ใช่
เริ่มต้นจากสร้างเครื่องผลิต Pop It ก่อนเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะผลิตไอตัวหนังยางอะไรที่เขาผลิต Pop It ออกมาดูดิหลากสีทั้งนั้นเลยการที่มีหลากสีอย่างนี้เราต้องชนะอุนจิอย่างแน่นอน
ใครชนะกันแน่แกคอยดู
ใครดูเลย
โคโจ
ใครดูในตอนนี้นะคะเราก็ขโมย Pop It อุนจิมานะคะเป็น Pop It กลมๆ
ขี้โกง
<laughs> ตอนนี้เราก็จะผลิตมาเรื่อยๆๆๆๆนะคะร้อยห้าสิบบาทเนี่ยแพงมาก เราได้มาสี่ร้อยบาทแล้วเราก็จะมาสร้างกันเลยตึ้ง เราจะได้ไม่ต้องมานี่เองนะคะซึ่งมีมูลค่าสามสิบห้าบาทใช่ปะ ห้าบาทเองเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
โหน่าเกลียด ตอนนี้
วันละเก้าสิบห้าบาท
เถินที่แกมันไก่อ่อนน่ะ
เฮ้ยมีคนเข้าบ้านฉันออกไป
อ้าวงั้นเขาเปิดเป็นบริษัท ซี อี โอ ใหญ่เลยอะฉันต้องทำแบบเขาให้ได้
ฉันกับเพื่อนฉันเป็นร่วมมือกัน
ฉันจะได้ฉันจะได้เอาเงินไปเสริมเออเสริมสวยทำผมทำผิวแล้วก็เติมตาให้สวย <laughs>
โคโจไปไหนโคโจ
ฉันอยู่ฝั่งตรงข้ามเกย์ไง
ไหนวะ
ฉันอยู่ฝั่งตรงข้ามเกย์ตรงนู้นหนุ่มเกมเราเหมือนว่าคนนั้นฉันก็จำอะไรแกก็ไม่รู้ เรามีตังค์อยู่เจ็ดร้อยบาทนะคะนี่ซื้อไปเลยฮ่าฉันรวยกว่าอุนจิ
ใช่หรือเปล่าฉันมีเงินแค่ร้อยห้าบาทเอง
เย้ โอเคเก็บตังค์เพิ่มเติมนะครับ
มีเกินเอา Pop It มาฉันดูละ
นี่ได้สี่ร้อยแปดสิบห้าบาทเป็นเก้าร้อยหกสิบบาท โอ้แพงจังอะตั้งแต่ร้อยห้าสิบบาทไม่เป็นไรฉันมีตังค์
จริงเปล่าหมูเปล่าหมู
ตรงนี้คืออะไรเอ่ย ตรงนี้มันคืออะไรอะ
หมูแล้วหมูแล้วหมูหมู
แกว่าแต่ฉันโม้ยนั่นแหละดูเหมือนว่าเราอันนี้ผิดนะคะ ห้าร้อยบาทไม่เป็นไรเก็บตังค์ไหวอยู่โอเคเรามาผลิต Pop It ต่อกันเลย เก็บตังค์มาได้แล้วหนึ่งพันบาท
จ้า ฉันยังห้าสิบบาทอยู่เลย
แกนี่มันอ่อนดอยจริงๆแกนี่มันอ่อนดอยกว่าฉันเลยนะเก็บตังค์ต่อ
สองร้อยเจ็ดสิบห้าแล้ว สามร้อยสามสามร้อยสี่สิบแล้ว
แกนี่มันอ่อนดอยกว่าฉันไง
ฉันไม่ได้อ่อนน้อยแกต่างหาก
อะไรกันเนี่ยเออเครื่องฉันติดขัดสงสัยต้องหาเงินซ่อมแล้วแหละ เราเก็บตังค์ได้สองพันบาทแล้ว
ยูฮู
แล้วก็มาสร้างเครื่องกันเลยเริ่มต้นเลยหนึ่งพันบาทแล้วก็เจ็ดร้อยบาทนะคะ
ฉัน โคโจ ฉันสร้างครั้งเดียวได้ได้ต้องเจ็ดร้อยกว่าบาทนุ่น
โหเก๋นี่นะนี่ดู
แกนี่มันอ่อนหัดจริง
ได้ทุนเยอะมากตอนนี้ฉันมีตังค์อยู่เจ็ดร้อยสิบบาทเพราะว่าฉันไปซื้อเครื่องมาแล้วสองเครื่องแพงมาก
ฉันจะเชื่อวันนี้โคตรเยอะเลย
โอเคค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าพันสองแล้ว
แกนี่นะ
ดูสิพันสองแล้ว
แหมขี้นี่เหมือนฉันเลย โอเคค่ะในขณะนี้ก็เก็บตังค์รอนะคะแล้วก็ได้เลยพันสี่นะคะใกล้พันห้าแล้วค่ะ ค่ะแล้วก็มาสร้างเครื่องอะไรรอก่อนนี่
เจ็ดร้อยห้าสิบ
นี่นะขณะเราเงินนะคะเราก็ไปเอา Pop It มาอวดอุนจิกันเลย
ไหน Pop It อยู่ไหนอะ
นี่จริงๆเราจะไปหาเกแล้วนะอุนจิในขณะ ที่อุนจิฉันเอา Pop It มาอวดเกได้เลย
ไหน Pop It แก
อันที่ฉันขโมยจากเกไง นี่นี่นี่
นี่ Pop It ฉันก็มี
ไหนแกขโมยฉันมาสินะน้ำมันอะไรกันนะน้ำมันพายุทอร์นาโดนี่นะเฮ้ยน้ำมันกล่องเงินนี่นะ โอ้มีกล่องเงินด้วยเหรออุนจิ
ไม่รู้แกฉันเก็บเถอะ
ไม่ฉันจะเก็บ
เก็บอีกแล้วอะไรของแกก็ไม่รู้ ฉันไปเก็บของฉันนะ
เฮ้ยฉันเห็นตรงนู้นกล่องหนึ่งแกไปเอาไป
สองกล่อง
โอ้จะไปเอาดีกว่า โอเค สวยจะตายหัวล้างเงาวิบ โอเคเราถึงบ้านกันแล้วค่ะตอนนี้เราได้ตังค์มาประมาณ ห้าพัน บาทโอ้
น่าเกลียดมาก
เยอะมาก โอเคเราได้มาแล้ว ห้าพัน บาทแล้วก็จะมาสร้างพวกกำแพงหรืออะไรกันเลยไม่พออุ๊ยอะไรอ่ะ จิ๊บอะไรอ่ะ โอ้อุนจีจะมีพลังสายฟ้าด้วย
แกอยู่ไหนอะไหนฉันขอไปดูหน่อยสิ
นี่ไงสายฟ้าฉันเนี่ยเห็นตัวฉันไหม
เดี๋ยวฉัน
ยา
อ้าเชียร์ฉันเนี่ย
ไม่อุนจีไอ้นายป้านี่จะไม่น่านี้กับแกเลย ออกไปเจ้าวัวกระทิง
ฉันยังไม่ได้มาเลย
เฮ้ย
ถ้าจริงฉันมันขี้เกียจเดินมันมันมันไม่ได้เดินหรอกมันอยู่มันไหลกับฉัน
นี่ นี่คือตัวเราเหรอคะ สวยมากสวยอ่ะสวยกว่าเดิมอีกอ่ะ โอ้ฉันมีอะไรด้วยอุนจีฉันมีอะไรมาให้แกลองด้วยแหละ
อะไรอ่ะ
อุนจี
อ๋อฉันรู้แล้วเป่ามันจะเป็นทอร์นาโด
บูม อ้าอุนจีมาแกมาบ้านฉันไม่ได้แน่ <laughs> เรามีอะไรด้วยแหละอันนึง มันดูแบบ ดูหมด
สร้างกำแพงเลยดีกว่าใช้เร็วบักในการสร้าง
โอ้ โอเคค่ะเก็บตังค์กันค่ะ
Robux สามร้อยห้าสิบ Robux กดเลย
ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะได้ตังค์น้อยมากเพราะว่าเราวันนี้มากเลยอ่ะเราเราเราจะใช้เงินฟุ่มเฟือยอ่ะไม่เป็นไรเราจะสร้างพวกกำแพงหรืออะไรก่อนเพื่อความมั่นใจ นี่สร้างกำแพงแต่เด้งแล้วก็กำแพงอีกอันนึงแต่เด้งแค่นี้ไออุนจิก็โดดมาไม่ได้แล้วว่าไง
โคโจ โคโจ ฉันก็มีเหมือนแกเหมือนกัน
นี่ไม่เอานะ
ฉันอยู่ไหนโกโจ
ไม่แกมานี่เล
ฉันฟังหมดแล้วฉันกลับบ้านดีกว่า
แกอ่อนดอย เราได้แค่รากฐานเท่านั้นเอง
เอาสามร้อย Robux ก่อนเลย
ในขณะนี้นะคะเราก็จะ เราไม่บอกหรอกเราจะฆ่าเพื่อน
ฉันมีสารสีส้ม
บ
ฉันไม่เอาแล้วสีของแก
ู
ฉันเอาสีส้มดีกว่า
บู เย่ได้แล้ว โอ้กำแพงสามพันแพงจังอะ
ฉันใช้ Robux เป็นการสร้าง
เกมนี่มันรวยจริงๆเราสร้างไอ้พื้น
ไม่เชื่อแกลองจะมาบ้านฉันดูสิ ฉันจะอันนั้นให้ดู
ไม่มีทางฉันไม่อยากมาบ้านแกบ้านแกมัน หีฉันเกลียดนาย ได้มันขโมยป๊อปอีกฉันไป แกเอาดาบฉันมาขวานนะ แกดาบฉันมาขวาน นี่แกกำลังไล่ฆ่าคนบริสุทธิ์นั่นเถอะฉันต้องไปช่วยในแบบไมฮีโร่โอ้
โอ้ตายเลย ใช่
เขามีพลังวิเศษเหรอเนี่ย
ฉันมีเพื่อนบ้านแล้วยูฮู
โอ้ ตัว
โอ้โหมันใช้ระเบิด
โอเคในขณะนี้เราก็ไม่สนใจใครนะคะแล้วก็เก็บตังค์ของเราต่อ โดยฉันเป็น ซี อี โอ ของบริษัท และฉันเจริญกว่าอื่นจริง
ฉันแค่ใช้ขวานฉันใช้กรงเล็บแมวฉันใช้ปืนก็ได้เลย
อืมเกณฑ์ นี้เราก็สร้างเครื่องอย่างหนึ่งนะคะเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์สินค้าเรา
โอ้มันฟันฉันครั้งเดียวฉันตายเลย
เออ มีอะไรเหรอมีอะไรเหรอ อู้สุดยอด เหมือนว่าเราจะมีเพื่อนด้วยนะคะเขาหน้าตาน่าเกลียดกว่าฉันเลยอ่ะ อื
แกหน้าตาน่าเกลียด
มอุ้ยจริงดูเหมือนว่าคนนี้เขาจะรวยมากเขามีตังค์ยายได้หกพันต่อวันเลยนะ
ฉันโดนแต่ให้หัวกะโหลกข้าฉันจะซื้อปืนมายิงมันแล้ว
เฮ้ยจี ในที่นั้นนะคะเราก็เก็บตังค์เราเราต่อเพราะว่าเราไม่เก็บตังค์เพราะนี้เราก็จะไม่เจริญกว่าเขา
ฉันจะ ฉันจะตั้งถึงหมื่นหนึ่งนะนะ cojo ฉันสร้าง
แล้วแต่แกดีสร้างข้างบน เอ้ยลูวิ่งฉันดี
ใช้ Robux เป็นการตึ้ง
เฮ้ยดูเหมือนว่าแกจะที่ เรามีอาวุธใหม่นะคะนี่ยังมีอาวุธนี้คืออะไรอ่ะ มันเป็นอาวุธที่ไม่สามารถกินหรือใช้ประโยชน์อะไรได้เลย
Pop It เอามาทำไมวะ Pop It นะมาก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย
อืมแกออกแบบป๊อปอีกแล้วมั้งแกไม่มีความคิดอ่ะแกก็ไม่มี
เฮ้ย ใครวางระเบิดนี่วะ
<laughs> โอเคเราฉันเตรียมตัวเก็บเงินเพื่อได้สร้างสองสามแต่ตอนอื่นฉันต้องไปเกลียนคนก่อนอีก
เฮ้ยโคโจ ดาบอันนี้วิ่งโคตรเร็ว
ว่าไง จริงเหรอ
ดูสิ
ย่า
เล่นฆ่าตายอีกแล้ว
นี่ฉันเจอกล่องสุ่มอีกแล้วเก็บ
ได้เลยได้เลย ฉันต้องไปหากล่องสุ่มละ
โอ้อะไรเนี่ย คืออะไรกันครับเนี่ยเก็บคัมภีร์
อะไร
เก็บคัมภีร์ก่อน ติน
อ๋อ
ไวโอลิน
เหรอ
ติน
สามเก้าหู
ตึนตึนดีดึงกระดอง
เสียบแก้วหู
ว้า ฝนไวโอลินนี่นะ
ฉันไม่ฉันไม่เห็นกล่องสุ่มอาวุธวะ
มันจีน้ำมันกล่องสุ่มไวโอลิน น้ำมันไวโอลินมันสามารถฆ่าเราทั้งเป็นได้เลย โอเคตอนนี้เราเก็บตังค์ได้แล้วนะคะปึ้ม แล้วก็ไปทำธุระเกียนคนกันเลย วุนจีจะมีของมาให้ลอง
ไม่เอาอ่ะ โอ้เกือบตาย
เป็นไงบ้าง
ฆ่าตัวตายดีกว่า
ร้ายแรงไหม
โอ้โหแกเอามาจากไหนเนี่ย
อือจะเอามาจากกล่องสุ่มของฉัน และฉันเห็นกล่องสุ่มมันอยู่ข้างบนนะ เพื่อนแกมีกล่องสุ่มอยู่ข้างบน มันหล่นลงมาเราจะได้อะไรเลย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  เราได้ของแล้ว
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรก็ไม่รู้ว่าฉันอ่านไม่ออก เก็บไว้ลิงกากาก่อนแล้วก็เอามาเอาของใหม่นี้กัน คืออะไรอ่ะ มันเป็นเหมือนอะไรอะไรที่มันอันนี้กับวัวเลยอ่ะ
อ๋อ มันมีถึงสามสี่ชั้นนู่นโคโจ
อันนี้มันคืออะไร ฉันไม่รู้อ่ะ ฉันไม่รู้อ่ะอุจิแกมาลองอันนี้หน่อยฉันไม่รู้เลยมันคืออะไรมันทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
ไหน
เนี่ยอันนี้อ่ะ
ลองดูสิ เฮ้ยระเบิด
เนี่ยมันทำอะไรไม่ได้
กลับระเบิดมันเป็นกับอันนั้นกับอาวุธอย่ามาโกหกฉันเลย
ก็จริงนี่
ไหนแกลงมาบ้านฉันดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันกำลังไป ดึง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 
ฉันอยู่ในบ้านนะ ขอประตูด้วย
ตอนนี้ฉันยิ่งใหญ่ที่สุดและเงินเยอะที่สุดในแมป
ฉันมีเงินกี่บาท
สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาท
ฉันมีแค่หกเคเอง
แกลงมาข้างล่างดิ
หกจุดหกเค ได้หกจุดเจ็ดเคแล้ว
แกอย่ามาเกรียนฉันนะ
ใครเขียน
เอ้ยเพื่อนแก
โอ้มันวิ่งมันวิ่งหัวตุดๆเลย
นี่
ไหนอะโคโจแกอยู่ไหน
นี่นี่คืออะไรไม่รู้อะ
ไหนวะ อ้าวอ้าว อ้าวเจ็บเลยเจ็บเลย เจ็บเล
กับระเบิดจริงเหรอ
มันเป็นกับอาวุธเจ็บเลย
หน่อยเกียร์สเปรย์ แล้ว
ตัดทิ้งเลยเมื่อกี้อะแกงจะบริ
ยา โอ้ไม่ นี่
กระทานอู้ดาบวิ่งเร็วของฉัน
ฮ่า โอ้จีฉันคิดว่าอันนี้มันมีอานุภาพมากเลยนะเนี่ย จะวางกับดักไว้ตรงนี้อันนึงนะ
คุณชูฉันขอลองอาวุธกับแกเลยไหม
ไม่
เดี๋ยวแกลองลองกับฉันเลยมานี่ฉันไม่ได้
ไม่ของฉันจะหายของฉันจะหายไม่ไม่ไม่
ไม่ได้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 ฉันเอาอาวุธแกก็ได้